ญาติโยมทั้งหลาย เคยไหมใครที่เราเห็นใครต่อใครประสบความสำเร็จ แล้วในใจมันมีความรู้สึกบางอย่างเกิดขึ้น บางทีอาจจะรู้สึกชื่นชมยินดี บางทีอาจจะรู้สึกเฉยๆ หรือบางทีอาจจะรู้สึกอิจฉาขึ้นมาบ้างเล็กน้อย อาตมาเคยนะ สมัยก่อนตอนที่ยังไม่ได้เข้ามาบวชใหม่ๆ เห็นเพื่อนร่วมงานได้เลื่อนตำแหน่ง ได้เงินเดือนขึ้น ได้โบนัสเยอะๆ ใจมันก็แอบกระวนกระวายอยู่ลึกๆ คิดว่าทำไมเขาได้ เราไม่ได้ เราก็ทำงานหนักเหมือนกันนี่นา ความรู้สึกแบบนี้แหละ ที่หลวงพ่อปราโมทย์ท่านสอนว่ามันคืออุปสรรคสำคัญในการปฏิบัติธรรม เพราะมันเป็นเครื่องกั้นขวางไม่ให้เราได้สัมผัสกับความสุขที่แท้จริง ความสุขที่เกิดจากการเห็นคนอื่นมีความสุข ความสุขที่เรียกว่า มุทิตา มุทิตาคืออะไร มุทิตาคือความยินดีในความดีของผู้อื่น เป็นความสุขที่เกิดจากการเห็นคนอื่นมีความสุข ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร จะสนิทกับเราหรือไม่ จะเคยช่วยเหลือเราหรือไม่ก็ตาม เราก็สามารถยินดีกับเขาได้ หลวงพ่อปราโมทย์ท่านมักจะยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น เวลาที่เราเห็นเด็กคนหนึ่งสอบได้คะแนนดี เราก็สามารถชื่นชมยินดีกับเขาได้จากใจจริง โดยที่ไม่มีความอิจฉาเข้ามาเจือปน หรือเวลาที่เราเห็นเพื่อนบ้านถูกหวยรางวัลใหญ่ เราก็สามารถแสดงความยินดีกับเขาได้ โดยที่ไม่ต้องคิดว่าทำไมเราไม่ถูกบ้าง แต่การทำมุทิตาให้เกิดขึ้นในใจจริงๆนั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะใจของเรามันมักจะชอบเปรียบเทียบ ชอบแข่งขัน ชอบคิดว่าใครดีกว่าใคร ใครเก่งกว่าใคร ถ้าเราปล่อยให้ใจเป็นไปตามความเคยชินแบบนี้ เราก็จะไม่มีวันได้สัมผัสกับความสุขที่แท้จริงของมุทิตาได้เลย มีคาถาบทหนึ่งที่อาตมาอยากจะนำมาฝากญาติโยม เป็นบทสวดที่ช่วยให้เราเจริญเมตตาและมุทิตาได้ นั่นคือ สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ สัพเพสัตตาอัพยาปัชชาโหนตุ สัพเพสัตตาอนีคาโหนตุ สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุ แปลว่า ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ถึงความสุขเถิด ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวรเถิด ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีความเบียดเบียนซึ่งกันและกันเถิด ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจเถิด ขอสัตว์ทั้งหลายจงรักษาตนให้มีความสุขเถิด การสวดบทนี้เป็นประจำ จะช่วยให้เราแผ่ความเมตตาและความปรารถนาดี ไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย รวมถึงตัวเราเองด้วย เมื่อใจเราเต็มไปด้วยความเมตตา ความยินดีในความสุขของผู้อื่นก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น วันหนึ่ง อาตมาได้มีโอกาสไปกราบหลวงปู่ชาสุภัทโทที่วัดหนองป่าพง หลังจากที่ได้สนทนาธรรมกับท่านพอสมควรแล้ว ท่านก็บอกอาตมาว่า การปฏิบัติธรรมที่ดีที่สุดคือการอยู่กับปัจจุบันขณะ ท่านบอกว่าอย่าไปจมอยู่กับอดีต อย่าไปกังวลกับอนาคต ให้รู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้า คำสอนของหลวงปู่ชาทำให้อาตมาเข้าใจว่า การทำมุทิตาก็เช่นกัน เราต้องฝึกที่จะอยู่กับปัจจุบันขณะ เวลาที่เราเห็นคนอื่นมีความสุข ให้เราหยุดความคิดปรุงแต่งทั้งหลาย แล้วมองดูความสุขของเขาด้วยใจที่เป็นกลาง เมื่อใจเราเป็นกลาง เราก็จะสามารถยินดีกับเขาได้อย่างแท้จริง โดยที่ไม่มีความอิจฉาหรือความรู้สึกอื่นใดมาเจือปน อาตมาอยากจะชวนญาติโยม ลองนำหลักธรรมเรื่องมุทิตาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันดู เริ่มจากเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก่อนก็ได้ เช่น เวลาที่เราเห็นเพื่อนร่วมงานได้คำชมจากหัวหน้า ให้เราแสดงความยินดีกับเขาจากใจจริง หรือเวลาที่เราเห็นลูกหลานของเราสอบได้คะแนนดี ให้เราชื่นชมและให้กำลังใจเขาอย่างเต็มที่ เมื่อเราฝึกทำมุทิตาไปเรื่อยๆ ใจของเราก็จะค่อยๆ เปลี่ยนไป จากที่เคยขี้อิจฉา ก็จะกลายเป็นคนที่มีจิตใจดีงาม มองโลกในแง่ดี และมีความสุขกับการเห็นคนอื่นมีความสุขมากขึ้น และเมื่อเราสามารถทำมุทิตาได้อย่างเต็มที่แล้ว เราก็จะค้นพบว่าความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่การครอบครองสิ่งต่างๆ แต่การอยู่ที่การให้ การแบ่งปัน และการยินดีในความสุขของผู้อื่น ธรรมะของหลวงพ่อปราโมทย์ท่านสอนให้เรามองเข้าไปในใจตัวเอง พิจารณาความรู้สึกนึกคิดที่เกิดขึ้น แล้วปล่อยวางสิ่งที่ทำให้เกิดทุกข์ ยึดมั่นในความดีงาม และเจริญเมตตาพรหมวิหารธรรมให้เกิดขึ้นในใจ ขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงเจริญในธรรม มีความสุขกายสุขใจ และสามารถนำธรรมะไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างราบรื่น วันนี้อาตมาขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านจงมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ และหมั่นเจริญมุทิตาอยู่เสมอ เพื่อความสุขที่แท้จริงในชีวิต อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อรับฟังธรรมะดีๆ ที่จะช่วยให้คุณเข้าใจชีวิต และค้นพบความสุขที่แท้จริง แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า เจริญพร เจริญพร